เราจะคุยเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะใครที่เป็น ผู้ประกอบธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยส่งคำถามได้นะคะที่เพจมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า เรากำลังไลฟ์อยู่ในขณะนี้ค่ะเราจะชวนคุยเรื่องของแนวทางและ กลยุทธ์ในการที่จะช่วยเหลือดูแลฟูมฟักนะคะหยิบยื่นกลยุทธ์ให้กับผู้ประกอบการรายเล็กซึ่งโอ้โหมีประชากรอยู่จำนวนหลายล้านคนเลยทีเดียวเราไปพูดคุยกับทางประธานสภาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไทยหรือสภา SME คุณสุปรีย์ทองเพชรค่ะซึ่งตอนนี้อยู่กับเราในรายการและไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณสุปรีค่ะท่านประธานค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แอดครับ
สวัสดีค่ะนะคะ ช่วงนี้ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคุณสุปรีมีทั้งทองมีทั้งเพชรเลย <laughs> ราคาทองพุ่งทุกวันเลยนะคุณสุปรีนะเอ่อ
ใช่ครับ
เอ่ออ่ะเรื่องเอาการเอางานกันหน่อยนะสภา SME ค่ะขอความรู้หน่อยบทบาทเป็นยังไงคะ
จริงๆอย่างที่เหมือนชื่อเลยครับเราถือว่าเราเป็นสภาที่เป็นที่รวมกันของผู้ประกอบการครับ
ค่ะ
ดรหนองนาถครับ
ค่ะ
เรา เป็นที่รวมกันของสมาคมนะฮะที่เราเรียกว่าเป็นภาคีเครือข่ายเนี่ยแหละฮะ หลายๆสมาคมรวมเข้าด้วยกัน นะครับณวันนี้เรามีอยู่ที่เก้าสิบภาคีเครือข่ายจริงๆคือเก้าสิบ
เก้าสิบสมาคมเลยเหรอ
สมาคมสมาพันธ์ชมรมเนี่ยนับรวมอยู่ใน
โอ้โห
ภาคีเครือข่ายของสภา SME ทั้งสิ้นนะครับจริงชื่อเต็มๆของเราคือสภาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไทย
ค่ะ
นะฮะมีหน้าที่ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการ
อ่า
SME ของเราเนี่ยฮะเติบโตได้อย่างยั่งยืนด้วยนะครับไม่ใช่โตบนเหมือนพลุขึ้นมาเราเราไม่ทำแบบนั้นเนี่ยเราต้องการรากฐานที่สมบูรณ์นะครับให้มีความสามารถในการแข่งขันกับประเทศอื่นๆนะฮะแล้วข้อสำคัญก็คือจะต้องไปสู่ตลาดที่เป็นสากลได้ด้วยนั่นคือนั่นคือนโยบายนะครับ
อือหือ โอ้ คำหลังนี้สำคัญมากเลยนะเพราะว่าหลาย SME เนี่ยอยาก go inter นะอยากจะไปตลาดต่างประเทศบอกว่าตอนนี้ไปได้ไม่ยากก็คือว่าไปทางออนไลน์แต่ว่าก็ มีจำนวนน้อยนะที่ไปถึงเดี๋ยวเรามาคุยกันนะว่ากลยุทธ์ในการที่จะดันให้พี่น้อง SME go inter หรือว่าส่งออกกันไปต่างประเทศนี้จะทำได้ยังไงนะแต่ว่าตอนนี้ค่ะคือคือคุยปัญหาสักหน่อยหนึ่งหลายคนบอกว่าอย่าคุยเลยปัญหาเป็นเรื่องเดิมๆนะแต่จริงๆหลักๆแล้วปัญหามันคืออะไรบ้างคะ ของ SME ไทยเราเนี่ยค่ะ
ได้ครับได้ครับจริงๆผมผมคิดว่าปัญหาของ SME ไทยนี่มีต่อเนื่องยาวนานนะฮะ ในทุกยุคทุกสมัยครับเรากำลังพูดถึงเอ่อถ้าเราผมพูดในมิติว่ามีคนอยากจะช่วยเหลือ
ค่ะ
SME เยอะมากเลย
ค่ะ
นะครับในเห็นว่านโยบายของรัฐทุกนโยบายนะ
โดยเฉพาะนักการเมืองใช่ไหมนักการเมืองก็อยากจะช่วยนะแต่ว่าก็เห็นช่วยกันยังไม่จบได้ดีค่ะ
ใช่ครับจริงที่เราพยายามผลักดันมาตลอดก็คือแล้วเรา ทำอย่างไรถึงเราจะสามารถแบ่งแยกประเภทหรือการรวมหรือรวมกลุ่มผู้ประกอบการ เอสเอ็ม
ค่ะ
อี ให้เป็นหนึ่งเดียวให้ได้ครับเพราะว่าถ้าเราแบ่งแยกประเภทได้รวมกลุ่มกันได้เนี่ยคราวนี้แหละฮะนโยบายของรัฐที่จะเข้ามาช่วยเหลือ
อืม
เอส เอ็ม อี เนี่ยจะอยู่ตรงเป้าตรงจุดได้มากขึ้น นะเพราะฉะนั้นเงื่อนไขแรกคือการรวมตัวของพวกเราในผู้ประกอบการ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เนี่ยฮะนอกจากรวมกลุ่มแบบธรรมปกติแล้วนะครับเราจะต้องจัดประเภทให้ได้ด้วย นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สภา
อ๋อ
เอส เอ็ม อี พยายามขับเคลื่อนมาตลอดเลยฮะคือหนึ่งคือเราอยากจะให้ สภาเนี่ยมีพรบคุ้มครองเหมือนกับสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าเนี่ยแหละฮะ
อ๋อตอนนี้ยัง
เพื่อให้เกิดการรวมกลุ่ม
ตอนนี้ยังไม่มีเหรอคะยังไม่ได้
ยังครับเป็นยังครับพี่อาจเป็นสิ่งที่น่าสนใจฮะเห็นไหมครับว่าเรามีบริษัทเนี่ย
อ๋อ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนี้นะฮะเป็น เอส เอ็ม อี เลย นะฮะเหลืออีกแค่
ใช่ใช่
หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบริษัทเท่านั้นเองที่จัดเป็นบริษัทขนาดใหญ่ นั่นหมายความว่าบริษัทเป็นล้านนะฮะ เราไม่เราเราไม่สามารถรวมกลุ่มได้คือไม่มีไม่มีพรบมาคุ้มครอง
โอ้ อืม
เรามีพรบฉบับเดียวที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะฮะคือพรบส่งเสริม
อืม
วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไทยนั่นคือพรบส่งเสริม เอส เอ็ม อี เป็นที่มาขององค์กรองค์กรหนึ่งคือสสว นะฮะคอยมาคุ้มครอง
อ๋อค่ะ
เอส เอ็ม อี มาช่วยส่งเสริมพวกเรา นะแต่ผมมองว่าถ้าเรามีพรบคุ้มครองและมีความเป็นสภาที่แท้จริงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
เราจะสามารถ ทำงานแล้วก็เป็นที่เป็นจุดศูนย์กลางของ เอส เอ็ม อี ทั้งระบบได้จริงๆนะครับ
อ๋อค่ะ
งั้นถ้าผมเมื่อ
ตอนนี้ตอนนี้ยื่นเรื่องไปถึงไหนแล้วคะได้ทำเรื่องไปถึงผู้ใดยังไงบ้างแล้วคะ
เออจริงๆตอนนี้ร่างพรบวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมอยู่ในอยู่ในสภาแล้วนะกำลังผ่านร่างกัน นะ
อ๋อ
เอาสิ่งที่พี่แอดกำลังถามเมื่อกี้นะครับเอาครับปัญหาของผู้การ เอส เอ็ม อี หนึ่ง เราเราแยกแยะเรารวมกลุ่มกันไม่ติด นะครับเอ่อมันส่งผลให้เกิดปัญหาที่สำคัญมากเลยครับคือทำให้ความสามารถในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของกลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยลดลงไปด้วย นะฮะคำว่าลดลง
อ๋อที่บ่นว่ากู้ไม่ได้นะ
ใช่
กู้ไม่ผ่านเนี่ยเป็นว่าส่วนหนึ่งมาจากปัญหาที่เกิดขึ้นภายในของ SME เองด้วยใช่ไหมอืม
เอ่อถือผมถือว่ามันอยู่ในในวิธีคิดของการพิจารณาเอ่อการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี
ค่ะ
จริงเอ่อบ้านเราใน เอส เอ็ม อี บ้านเราเนี่ยมีปัญหามาต่อเนื่องยาวนานครับว่าเราเข้าถึงแหล่งเงินทุนยาก นะครับการเข้าถึงแหล่งเงินทุนยากเนี่ยอาจจะมาจากหลากหลายสาเหตุเลยนะฮะหนึ่งข้อมูลไม่พอนะไม่รู้ว่าจะไปคุยกับใครนะเพราะหน่วยงานภาครัฐที่ระบุตัวเองว่าจะช่วยผู้ประกอบการ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอส เอ็ม อี เนี่ยมีเยอะมากเลย
อืม
นะแต่ความเยอะมากอันนี้ครับมีเยอะก็ดีไหมดีแต่ความเยอะมากนี้ทำให้เราเกิดความสับสนครับว่าถ้าเราเป็น
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ภาคการเกษตรถ้าเราเป็น เอส เอ็ม อี ภาคการผลิตเป็น เอส เอ็ม อี ภาคบริการเป็น เอส เอ็ม อีที่เป็นภาคการค้าเนี่ย
ค่ะ
เราจะเข้าไปคุยกับหน่วยงานไหนดีนะฮะและถ้าเรามีปัญหาเรื่องเงินต้องการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเราควรจะไปคุยกับธนาคารอะไรดี
อ่าฮะ อ่า ธนาคารส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไหมคะ SME D D Bank
ใช่ครับเออจริงๆอย่างสภา
ได้
SME เนี่ยเรามีความร่วมมือเลยฮะทำกรอบความร่วมมือร่วมกับ
อืม
เอส เอ็ม อี D Bank นะเพื่ออะไรครับเพื่อส่งข้อคิดเห็นนะครับแล้วก็โครงการต่างๆเนี่ยหรือข้อเสนอแนะของสภาซึ่งเราอยู่บนพื้นที่เราอยู่บนมวลชนเนี่ย
ค่ะ
ให้เอส
อือฮึ
เอ็ม อี D Bank พิจารณาและสร้างโครงการหรือสร้างผลิตภัณฑ์ของธนาคารใหม่ๆเนี่ย เหมาะให้เหมาะกับ SME ในแต่ละภาคจริงๆได้
อือฮึอือฮึอืมค่ะ
นะ งั้นการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเนี่ยเป็นปัญหาที่พี่น้องผู้ประกอบการเนี่ยมีปัญหายาวนานมากจริงๆนะ
อ่ะ ถือว่าเป็นปัญหาหลักเลยใช่ไหมคะปัญหาแรกๆอืม
จริงเป็นปัญหาใหญ่ใช่ครับใช่ครับเราติดต่อทางธนาคารเราก็จะเจอเรื่องเขาเรียกว่ากฎระเบียบต่างๆของธนาคารวิธีในการพิจารณาส่วนของสภาเองนะฮะก็เข้าใจเรื่องนี้นะฮะเราก็พยายามไปคุยกับคนที่ไม่ใช่ธนาคารบ้างเป็น
อ่าฮะ
non bank บ้าง
อืม
เป็นสิ่งที่โลกนี้อาจจะเรียกว่า venture capital บ้างนะก็คือผู้มีแหล่งเงินทุนนี่แหละฮะเพียงแต่วิธีการพิจารณาเขาอาจจะผ่อนปรนลงมาได้
ค่ะ อืม
งั้นสมาชิกของสภา SME เนี่ยก็จะมีความสามารถหนึ่งคือมีข้อมูลในการเข้าถึง
ค่ะ
กลุ่มหรือทีมงานที่ที่ไม่ได้ติดอยู่บนข้อจำกัดของธนาคารได้ด้วย
อืม
นี่เป็นความช่วยเหลืออีกอันหนึ่งที่สภาพยายามสร้างขึ้นครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้รัฐบาลเนี่ยก็พยายามนะคะที่จะช่วยเหลือเอ่อ SME แล้วก็หลายพรรคการเมืองเนี่ยประกาศ เป็นนโยบายเลยนะแล้วก็บางพรรคก็มาอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลแล้วเนี่ยเขาได้ช่วยเหลือยังไงบ้างการแก้ไขเดินมาถูกทางไหมคะหรือว่ามีอะไรต้องเติมเต็มบ้างคะดรคุณสุปรีคะค่ะ
ครับจริงๆจริงๆความช่วยเหลือของ SME นี่มีเราต้องการความช่วยเหลือเยอะมากนะฮะในในทุกมิตินะฮะณตอนนี้เนี่ยสภาได้มีการทำงานร่วมกับ
ค่ะ อืม
คณะกรรมาธิการของรัฐสภา บางครั้งก็จะเป็นอนุกรรมาธิการเนี่ยเราก็เข้าไปให้ความเห็นนะครับเพราะจริงๆสิ่งที่ผมเชื่อว่าทางทางทางสมาชิกรัฐสภาทั้งหลายเนี่ยสิ่งที่พวกเขาต้องการนะคือข้อมูลหรือข้อเท็จจริงในพื้นที่นะฮะเพราะเขาจะได้ไปออกแบบวิธีการในการช่วยเหลือพวกเราได้เพราะฉะนั้นสภาก็ทำงานร่วมแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะส่งข้อมูลอย่างเดียวนะครับเรายังส่งข้อเสนอแนะไปที่ชั้นกรรมาธิการเพื่อออกแบบวิธีการช่วยเหลือพวกเราด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม อืมค่ะนะคะก็เรียกว่าตอนนี้ก็คือพยายามที่จะให้ข้อมูลใช่ไหมคะกับภาครัฐ กับรัฐบาลนะคะอ่าเดี๋ยวเราก็ต้องรอนะว่าเอ๊ะหลังจากรัฐบาลเนี่ยได้งบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเจ็ดแล้วเนี่ยคือตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการเนาะเออเขาจะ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 ส่งถึง SME เนี่ยมากน้อยแค่ไหนคงต้องรอตอนนั้นเหมือนกันเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะออกตัวได้ว่าเอ๊ะยังไม่มีงบอะไรต่างๆนะเดี๋ยวดูซิว่ามีงบแล้วเนี่ยเออจะใช้ถูกใช้เป็นใช้เข้าถึงไหมได้ได้ผลหรือเปล่านะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอตอนนั้นกันก่อนนะคุณสุปรี <laughs> ว่าจะมาตัดสินกันต่อไปว่าถูกตกลงรัฐบาลเนี่ยมาถูกทางหรือเปล่านะคะเอามาที่สภา
ใช่ครับเปลี่ยนครับ
SME ของคุณสุปรีซึ่งจริงๆคุณสุปรีเพิ่งรับตำแหน่งเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ะก็เรียกว่าแบบเพิ่งจะถอดป้ายแดงได้ไหมเนี่ย
ใช่ครับ เพิ่งหมดช่วงเวลาฮันนีมูนครับ <laughs> มาเจอความเป็นจริง
เออ ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆก็น่าจะไม่กี่เมื่อเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองเนาะที่รับตำแหน่งทีนี้ก็เลยอยากจะรู้เหมือนกันนะเพื่อเผื่อว่าพี่น้อง
ครับ
SME ฟังอยู่เนี่ยว่า แนวทางในการที่จะช่วยเหลือฟูมฟัก ดูแล SME ที่เป็นสมาชิกทั้งหลายเนี่ยนะไม่เป็นสมาชิกก็ได้ด้วยใช่ไหมเออจะจะจะทำอะไรยังไงบ้างค่ะ ต้องแถลงกันผ่านรายการเลยเนี่ย
ขอบคุณครับเนี่ยครับ
ค่ะ
เอ่ออย่างนี้ฮะจริงๆผมได้มีการกำหนด พันธกิจของสภา SME หรือว่าที่เราเรียกสภาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไทยเนี่ย
อืม ค่ะ
เอาไว้สี่หัวข้อหลักสี่หลักการนะครับ
ค่ะ
จริงเราถือว่าหลักใหญ่ทั้งหมดของพวกเราเนี่ยเมื่อกี้เราจะเห็นว่าเรามีการเข้าไปขอความช่วยเหลือจากภาครัฐเพราะเป็นสิ่งที่ใหญ่กว่าที่ตัวเราจะทำได้ นะแต่สิ่งที่พวกเราทำได้เนี่ยผมถือว่ากลุ่มผู้ประกอบการ
ค่ะ
SME หลังจากมารวมกลุ่มกันแล้วนะฮะข้อที่หนึ่งคุณจะต้องช่วยเหลือตัวเองได้ก่อน นะครับ
อืม
เพื่อให้อะไรครับเพื่อให้เราสามารถขยับตัวได้ง่ายขึ้น นะถ้าเกิดว่าเราเรียกร้องความช่วยเหลือจากคนอื่นอย่างเดียวเนี่ยเราแย่แน่เลยนะงั้นเราก็เลยมีการกำหนดสี่พันธกิจออกมาให้ชัดเลยครับข้อที่หนึ่งเนี่ยเราต้อง
ค่ะ อืม
พันธกิจแรกคือต้องเพิ่มความสามารถในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนให้ได้อันนี้เป็นที่มาทำไมเราเริ่มจับพันธมิตรกับกลุ่มธนาคารกับกลุ่มที่ไม่ใช่ธนาคารทั้งหลายแหล่นะครับเพื่ออะไรครับจริงๆเพื่อให้ผู้ประกอบการของเราครับลดการใช้เงินกู้นอกระบบครับซึ่งมีปัญหายาวนานแล้วเงินกู้นอกระบบมันก็จะพัวพัน
ค่ะ อืม โอ้โห ใช่ใช่ดอกเบี้ยสูงมากเลย
ทำให้ทำให้ทำธุรกิจไม่ได้
จ่ายดอกเบี้ยกันกี่เปอร์เซ็นต์คะนอกระบบ
ใช่ครับ เอ่อจริงๆตัวเลขนี่เยอะแยะมากมายนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเรากำลังบอกว่าถ้าเราสามารถพอที่จะหาแหล่งเงินทุนที่จะทำให้ผู้ประกอบการของเราครับลดการใช้เงินกู้นอกระบบได้บ้างเนี่ย
เอามาใช้ใน
เราก็จะมีช่องว่างนะทำให้การพัฒนาธุรกิจทำงานได้อันนั้นเป็นหัวข้อที่หนึ่งที่เราต้องการนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ
ข้อที่สองครับสำคัญมากบังเอิญผมเป็นคนสายเทคโนโลยีสายดิจิทัลนะครับรู้จักพี่แอดมายาวนานมากเลย
สายสายสายเทคอะเป็น เป็นสายเทคเนาะเออเป็นวิศวกรสาย
นะฮะ เราต้อง ใช่ครับเราต้องส่งเสริมทักษะทางดิจิทัลให้ได้หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า digital literacy นะครับเพราะอะไรครับเพราะโลกทุกวันนี้มันเชื่อมต่อกันหมดแล้ว
ค่ะ
นะ
อืม
และการมีทักษะดิจิทัลที่ดีครับหนึ่งคือทำให้เรามีความรู้ในการรับกับเครื่องมือสมัยใหม่ นะฮะ
ค่ะ
ทำให้เรามีความรู้ในการพัฒนารูปแบบการค้าในสื่อสังคมออนไลน์หรือในโลกออนไลน์ได้ง่ายขึ้นนะมีค่าเท่ากับตลาดของเราจะขยายขนาดขึ้นนะฮะแต่ข้อสำคัญครับนอกจากมีความรู้ในการในการทำการค้าแล้วฮะสิ่งที่เรากังวลมากเนี่ยคือเรื่อง
อืม
Cyber Crime แล้วก็ Cyber Security ความปลอดภัยเชิงดิจิทัล
อ๋อ
เพราะพวกนี้ครับเป็นภัยคุกคามนะฮะ
ใช่ โดนหลอกกันทุกวันเลยตอนนี้
แล้วเรา ใช่ ลองคิดดูนะครับว่าเราทำธุรกิจของเรามาดีๆนะห้าปีหกปีนะอยู่ดีๆเนี่ยเราโดน
เออ
แหกเราโดนกลุ่มผู้คนที่ไม่หวังดีนะครับ
หายวัวเลย
เข้ามา ดึงข้อมูลจากระบบหรือหลอกการโอนเงินออกจากธนาคารผมคิดว่าเรื่องนี้ในกลุ่มผู้ประกอบการ
อ๋อ
SME เนี่ยควรจะต้องมีองค์ความรู้ไว้พอสมควรให้ดูแลตัวเองให้พ้นจากไอ้พวก cybercrime ต่างๆแล้วก็เข้าใจวิธีการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ให้ได้ นะครับพวกนี้ก็จะเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ให้กับผู้ประกอบการ
เออ
SME จริงๆอย่างที่ท่านดร.นงนาถบอกนะครับทั้งที่เป็นสมาชิกของเราและไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกของเราก็จะมาเข้ามาร่วมสัมมนาซึ่งเดี๋ยวเราจะพยายามแจ้งออกไปเรื่อยๆหลังจากนี้ นะครับงั้นเป็นเสาหลักที่สองแล้วครับจากสี่พันธกิจนะครับเข้าถึงแหล่งเงินทุนส่งเสริมทักษะทางดิจิทัลนะถัดมาสิ่งที่ผู้ประกอบการ
อืม อืม
SME ต้องการมากเนี่ยคือต้องการโอกาสทางการตลาด นะครับเราเข้าไป
อืม
ดูแลเรื่องการส่งเสริมตลาดการค้าออนไลน์นะครับตลาดการค้าที่เป็นออฟไลน์ก็มีนะครับโดยการเข้าไปประสานกับเจ้าของพื้นที่ต่างๆนะฮะเพื่อที่จะรวมกลุ่ม
อืม
SME มาออกบูธกันนะแต่ที่น่าสนใจครับดร.ครับคือการตลาดการค้าชายแดน นะครับไม่อย่าลืมนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่บนตำแหน่งที่มีความน่าสนใจสูงมากเพื่อนบ้านแวดล้อมเราทุกคน
อ๋อ ใช่ใช่มี
นะครับการค้าชายแดนในสี่ภาคเนี่ยน่าสนใจผมเคยทำมาแล้วฮะในแง่ของสภาในรุ่นหลายๆรุ่นที่ผ่านมาเนี่ย
นะ
เราทำการค้าชายแดนที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์
อืม
นะครับเพื่อเปิดโอกาสให้พี่น้องจังหวัดชายแดนนะครับเขมรเนี่ยนะเข้ามาซื้อสินค้าเราได้
ค่ะ อือหือ
นะ แล้วเราก็เลยนำเอาผู้ประกอบการค้าเนี่ยจากทางจังหวัดภาคใต้อะครับ ขึ้นไปออกบูธที่ภาค
อืม
ตะวันออกเฉียงเหนือนะติดจังหวัดสุรินทร์เนี่ยปรากฏว่าขายดีมากเลย
ขายดีขายดีเลยใช่ไหมเออ
<laughs> ใช่ครับเพราะว่าคนแถวนั้นบางครั้งเขาไม่เคยเห็นสินค้าจาก
เขาไม่เคยสินค้าภาคใต้
ฝั่งจังหวัดภาคใต้
แล้วแกงไตปลาบอกว่าอะไรนะแบบยอดแย่ระดับโลกเนี่ยที่จริงมันอร่อยมากๆนะ
นะฮะ <laughs> ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเราจะเริ่มทำกับจังหวัดภาคใต้แล้วเอาสินค้าจากภาคเหนือภาคอีสานลงไปขายดูบ้างจากภาคตะวันออกก็เอาสินค้าทำให้เกิดความต้องการการซื้อสินค้าภายในประเทศให้ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการเกิดหรือเปิดตลาดการค้าชายแดนก็เป็นหนึ่งในภารกิจที่กรรมการของสภา
อ่าฮะ
SME ครับจะต้องช่วยกันผลักดันให้เกิดขึ้นให้ได้
อืม ค่ะ
ส่วนภารกิจสุดท้ายนะฮะภารกิจสุดท้ายเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยคือการสร้างความแข็งแรงสร้างความแข็งแกร่งให้กับผู้ประกอบการ
อืม
ด้านข้อกฎหมาย
อ๋อ
เราพบว่าผู้ประกอบการ SME เกินครึ่งหนึ่งนะ ใช้สัญญาการค้าที่ copy จากอินเทอร์เน็ตนะ
อ๋อเหรอคะ
ใช้แบบฟอร์มต่างๆในแง่ของ พี ดี พี เอ ที่เข้าเว็บไซต์แล้วต้องมีการขอความยินยอมบางครั้งก็ copy จากอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน นะ
เออฮะ
และเราก็พบว่าสัญญาแบบนี้ครับเสียเปรียบฟ้องก็คือ เสียเปรียบอย่างเดียว นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า
อืม
การที่เราขาดองค์ความรู้ด้านข้อกฎหมายขาดความช่วยเหลือด้านข้อกฎหมายเนี่ยมันไปทำให้การเดินทางของผู้ประกอบการ SME อะครับที่จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย มีความเสี่ยงมากขึ้นตามการเติบโตนั้นเพราะเราใช้สัญญาที่เสียเปรียบทางการค้า นะฮะ
อ๋อ
งั้นผมก็เลยได้ทำการลงนามความร่วมมือกับสภาทนายความครับโดยท่านดรวิเชียรทุบชุบไทยสงฆ์นะฮะ
อืม
ว่าอย่างน้อยที่สุดสภาทนายความจะมาเป็น backup นะช่วยเหลือผู้ประกอบการ
อืม
SME ในแง่ข้อกฎหมายอีกครั้งหนึ่งได้
อืมค่ะ
นอกจากนี้ครับเมื่อกี้ทางที่อาจจะได้ยินว่าผมพยายามทำให้ผู้ประกอบการเราช่วยเหลือตัวเองได้ครับเราก็เลยมีการทำความร่วมมือกับกระทรวงยุติธรรมเหมือนกันครับสร้างสิ่งหนึ่งขึ้นมาครับสร้างให้ผู้ประกอบการ
ค่ะ
SME หรือสภาจังประธานสภาจังหวัดในทุกๆจังหวัดเนี่ย เป็นผู้ไกล่เกลี่ยคดีความภาคประชาชน
อืม
นะฮะ ให้กันเองนะหมายความว่า ในแง่ของสภาครับจะมีความสามารถในการไกล่เกลี่ยคดีความทางด้านข้อกฎหมายเนี่ย ให้กับพี่น้องที่เราอยู่ภายใต้เขตของเราได้ด้วย
อืม
นะครับซึ่งจะทำให้ผ่อนเบาภาระด้านข้อกฎหมายและการต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ย
ค่ะ
ไปได้เยอะ นะรวมถึงการคำนึงถึงเรื่องของสิทธิมนุษยชนซึ่งสำคัญมากครับการใช้แรงงานที่มีอายุน้อยๆการละเมิดสิทธิมนุษยชนในไม่ช้าจะเกิดกำแพงการค้าที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนอย่างอย่างจริงจังขึ้น
อืม อืม
งั้นผมคิดว่าผู้ประกอบการ
อ่า
SME ซึ่งอยู่ภายใต้ความ
อืม
ดูแลของสภาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเนี่ยจะใช้สี่พันธกิจนี้เนี่ยในการดำเนินการในช่วงเวลาที่ที่ที่เราทำงานร่วมกันครับ
เอาละค่ะเอ่อเทอมของประธานสภานี่กี่ปีฮะสองปีหรือสี่ปีฮะ
สองปีบวกสองปีครับเนี่ย
สองปีบวกสองปีน่าจะทำสำเร็จนะเพราะว่า
ถ้า
น่าต้องใช้เวลาในการทำอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเรียกว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่จะต้องทำความเข้าใจนะทีนี้มา ในช่วงสุดท้ายนะเห็นแผนกันแล้วเนี่ยเอ่อกลยุทธ์หรือว่าตัว strategy หรือว่าตัว action ที่จะลงไปทำเนี่ยนะคะ ที่จับต้องได้มีมีอะไรบ้างอะเผื่อพี่น้องฟังอยู่เนี่ยโอ้จะได้ใจชื้นว่าจะต้องวิ่งไปหาคุณสุปรีเลย <laughs> เนี่ย ไปสภาช่วยช่วยเลยนะจะทำบ้างในเชิงในเชิง action plan ต่างๆเนี่ย ค่ะ
ได้ครับได้ครับผมเขียน action plan ถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับจริงๆแล้วเรามีโครงการ
โอเคค่ะแต่มีเวลาเหลือแค่สามนาทีเอง
<laughs> เรามีโครงการหนึ่งคือสร้างรายได้สร้างโอกาสบุกตลาดจีนนะครับนำผู้ประกอบการไทยเนี่ยนะฮะเอาสินค้าของไทยนะครับไปขายที่ประเทศจีนเลยครับโดยอาศัยอินฟลูเอนเซอร์เมืองจีนเป็นคนช่วยขายด้วยโครงการนี้เนี่ยเราดำเนินงานภายใต้รองประธานสภา
โอ้
เอ่อ SME ที่ดูแลด้าน digital commerce นะครับและรองประธานที่มาดูแลเรื่องพัฒนาเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นโครงการสร้างรายได้สร้างโอกาสบุกตลาดจีนเนี่ยจัดไปแล้วครั้งหนึ่งที่ ไอ ซี ซี International คือสหพัฒน์ก็เป็นคนช่วย support เราด้วยนะฮะในการทำงานเนี่ย มีพี่น้องพวกกันมาหนึ่งร้อยท่านและเราจะจัดต่อเนื่องนะครับในทุกๆเดือนนะครับเพื่อให้ได้สินค้าส่วนหนึ่งและนำเข้าไป ให้อินฟลูเอนเซอร์ที่ประเทศจีนนะหรือเรียกว่า เค โอ แอล เนี่ยนะฮะเป็นคนช่วยโปรโมทและขายของสินค้าของไทยเนี่ยในประเทศจีนเป็นอันนึงในการเปิดตลาดให้มีขนาดใหญ่ขึ้น นะครับ
อืม
เราจะจัดทุกเดือนนะครับเพราะฉะนั้นติดตามตามเพจของไทย SME Council ได้นะครับเราจะมีโครงการทยอยออกมาให้ให้ผู้ประกอบการทราบนะถัดมาครับเราจะมีโครงการ SME Digitalization นะครับคือการอบรมฝึกอบรมความรู้ด้าน Generative เอ ไอ ฝึกอบรมความรู้เรื่องการใช้ e-commerce การขายของบนโลกออนไลน์ควรทำยังไงอันนี้ก็จะมีโครงการต่อเนื่อง ภายในเดือนเมษายนนี้จะเริ่มประกาศตัวแล้วครับว่าเรามีงานสัมมนาให้องค์ความรู้ด้านดิจิทัลอะไรบ้างนะครับ เรากำลังจะมีโครงการ SME เค โอ แอล Academy ครับไม่ใช่ผลิตแต่สินค้านะครับเราสร้างคนขายของด้วย นะครับเพื่อมาเรียนรู้ครับว่าการขายของในโลกออนไลน์เนี่ยควรมีทักษะอย่างไรบ้าง
อืม
ครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะมีทีมงานที่ขายของเก่งๆในโลกออนไลน์เนี่ยมาช่วยเอาสินค้าไปขายออนไลน์บนหน้าเพจของเขาก็ได้ นะครับ
อ่าเดี๋ยวต้องมาดูนะผลลัพธ์จะเป็นยังไงได้มีโอกาสมาพูดคุยในรายการกันต่อนะแต่ว่าให้หนึ่ง
ได้ครับ
ให้หนึ่งนาทีค่ะคุณสุปรีว่าเอ่อกลยุทธ์ที่จะช่วยเหลือ พี่น้อง SME มีอะไรบ้างคะสรุปแค่หนึ่งนาทีค่ะ
แน่นอนครับหนึ่งคือเราเราพยายามที่จะผลักดันทุกท่านเนี่ยเข้าให้มีความสามารถในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน นะเข้าถึงองค์ความรู้ทางดิจิทัลเพราะสำคัญมากครับผมถือว่าจะเป็นทักษะที่ทำให้เราเนี่ยอยู่รอดได้ในโลกอนาคตนะครับสุดท้ายครับเรามีโครงการที่จะสร้างแบรนด์ประจำจังหวัดครับเรื่องนี้สำคัญมากเลยตอนพี่น้องมีสินค้าครับแล้วเอาขึ้นอีคอมเมิร์ซเนี่ยถ้าเรามีแต่สินค้าไม่มี
ค่ะ
branding เนี่ยปัญหาที่สำคัญก็คือเราจะถูกสินค้าจากประเทศที่จะมาแข่งกับเราครับมาทดแทนในโลกอีคอมเมิร์ซได้งั้นโครงการของเราคือการสร้างอัตลักษณ์ประจำจังหวัดและเอาสินค้าในจังหวัดนะครับใส่เข้าไปในนั้นแล้วค่อยนำขึ้นไปขายออนไลน์ งั้นโครงการนี้เป็นโครงการที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องยาวนานจนถึงเดือนธันวาคมนะฮะเพื่อให้เราเห็นแบรนด์ที่เป็นอัตลักษณ์ประจำจังหวัดได้งั้นสภานะครับอยากให้ทุกคนนะครับเข้ามารวมกลุ่มกันนะฮะเพราะเราจะมีโครงการแบบนี้และทำงานร่วมกับภาครัฐนะครับทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยกรรมาธิการต่างๆรวมไปถึงสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับเข้ามาร่วมมือกันครับเพื่อผลักดันผู้ประกอบการ SME เนี่ยให้สามารถติดปีกนะครับไปค้าขายในต่างประเทศก็ได้และมี branding ที่แข็งแรงที่จะไม่ให้ถูกใครเอาเปรียบได้รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นผู้ประกอบการในยุค ใหม่อย่างแท้จริงครับ
ได้ เอาละค่ะเดี๋ยวไว้
หนึ่งนาทีพอดี
ค่ะไว้คุยไปไว้คุยต่อใน episode ต่อไปนะถ้าทางคุณสุปรีจะมีแผนงานและกลยุทธ์อีกมากมายนะคะแต่วันนี้ก็เรียกว่ามาชิมลางกันก่อนนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มาร่วมรายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ